อะไรทำให้ยอดอัลบั้มของ Red Velvet เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่คัมแบ็กมา 1 ปี 8 เดือน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ คิดว่าอะไรที่ทำให้น้องเค้กยอดอัลบั้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่หายหน้าหายตาแบบครบวงไปนานมากครับ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า ไม่น่าถามเลยคือคิดถึงมาก โดยเฉพาะเวนดี้กลับมาไซโคตกคนได้เยอะ ต่อยอดก็โอเค ยูนิตอาชิล มีโซโล่จอยกับเวนดี้อีก ความเห็นต่อไปนะครับผม แรงคิดถึงเยอะมากๆ ทั้งในด้อมเองและนอกด้อมด้วย วงนี้แฟนเพลงถือว่าเยอะพอสมควรนะ และ Red Velvet เพลง B-side ดีแทบทุกเพลงจริงๆ ทุกๆอัลบั้มเลย ระยะเวลาแบบนี้แหละทำให้เกิดแรงคิดถึง ถ้าเป็นวงระดับท็อปๆอยู่แล้ว ส่วนใหญ่คัมมาจะพุ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะคนรอคอยและคาดหวังตื่นเต้นมาก ส่วนเพลงและ MV ก็ดีไปอีก ยิ่งเห็นผลนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ไซโคทำด้อมโตขึ้น ยอดขึ้นทะลุหลักแสน มาตั้งแต่ยูนิตอาซึนแล้ว อาซึนทะลุ200,000เวนดี้คนเดียวยัง180,000จอยก็แสนกว่า อีกอย่างคือบิวกันหนักมากว่าถ้ายอดไม่ดี SM มันจะเทวง ที่กังวลตอนนี้คืออัลบั้มขาดสต็อกไปแล้ว ไม่รู้ยอดจริงจะได้แค่ไหน SM ประเมินยอดขายอัลบั้มน้องเค้กต่ำตลอด แล้วไม่ค่อยจะ restock อัลบั้ม Final เพิ่งเติมของไม่กี่เดือนมานี้ ยอดก็พุ่งเป็นหมื่นเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม แฟนเพลงคิดถึง Red Velvet ครบ 5 มาก ๆ ครับ และงานอัลบั้มของ Red Velvet เป็นเหมือนงานอาร์ตดี ๆ เลยครับ เหมาะกับการสะสม ปีนี้ยอดอัลบั้มเพิ่มขึ้นทุกวง โซโล่ยังขายได้เป็นแสนเลย ยูนิตดูโอซึนลิน ก็ยอดอัลบั้ม200,000 กว่า ตอนนี้คัมแบ็กเต็มวง ไม่แปลกถ้าจะขายได้เยอะ Red Velvet ก็ดังระดับท็อปเหมือนกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ